สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องระบบจรวด PHL สาม ของกัมพูชาเอ่อตามข้อมูลที่เราได้รับมาซึ่งบางท่านอาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง
ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าข้อมูลเชิงลึกที่เรามีเนี่ยให้ภาพเกี่ยวกับอาวุธตัวนี้ยังไงบ้าง ทั้งเรื่องขีดความสามารถจริง ๆ แล้ว แล้วก็เอ่อความเป็นไปได้ในการใช้งาน รวมถึงระบบป้องกันของไทยเราด้วยค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ตัว PHL สาม เลยนะครับ จากข้อมูลอันนี้คือเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องหรือ เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่ทางกัมพูชาได้มาจากจีนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ระบบแบบนี้ก็คือออกแบบมายิงจรวดเยอะๆ ในพื้นที่เป้าหมายเร็วๆ นะคะ แต่ว่านะจุดที่น่าสนใจจากข้อมูลก็คือจำนวนที่กัมพูชามีเนี่ยเออไม่ได้เยอะมากนะคะ
ไม่เยอะนี่ประมาณไหนครับ พอจะบอกได้ไหม
คือในรายงานเขาบอกว่าอาจจะแบบนับชุดยิงได้เลยอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วเรื่องประสิทธิภาพล่ะครับ เห็นว่ามี สิบสอง ท่อยิง แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาบรรจุใหม่ ไม่ได้ยิงต่อเนื่องปรื๊ดเดียว แล้วเอ่อความแม่นยำนี้เป็นไงครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือการวิเคราะห์ที่เราดูกันอยู่เนี่ยชี้ว่า PHL ศูนย์สาม มีความแม่นยำค่อนข้างต่ำนะคะ
ต่ำขนาดไหนครับ
เพราะว่ามันเป็นระบบจรวดแบบอาจจะเรียกว่าพื้นฐานหน่อย คือไม่มีระบบนำวิถีที่ซับซ้อนมาช่วยอะค่ะ
ในเอกสารถึงกับใช้คำว่าเหมือนหลับตาปาหินเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือโอกาสที่จะยิงถูกเป้าหมายเล็ก ๆ หรือเป้าหมายเฉพาะเจาะจงมากๆ เนี่ย มันน้อยมากตามการประเมินนะคะ
โห ถ้าอย่างนั้นมันก็ส่งผลต่อเรื่องความเป็นไปได้ในการใช้งานสิครับ โดยเฉพาะประเด็นที่บางคนอาจจะกังวลเรื่องการโจมตีพลเรือนอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ การวิเคราะห์ในเอกสารที่เรามีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าโอกาสที่กัมพูชาจะใช้ PHL ศูนย์สาม โจมตีเป้าหมายพลเรือนในไทยคือ น้อยมากถึงน้อยที่สุดเลยค่ะ
มีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนการวิเคราะห์แบบนั้นบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ ข้อแรกคือเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ กฎหมายสงครามค่ะ การโจมตีพลเรือนโดยเจตนานี่เป็นอาชญากรรมสงครามเลยนะคะ ผลกระทบมันรุนแรงมากทั้งการประณามคว่ำบาตรจากนานาชาติคือเสียหายค่ะ
ครับ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องผลประโยชน์ของประเทศกัมพูชาเองด้วย
ถูกต้องค่ะ เอกสารวิเคราะห์ว่าการทำแบบนั้นคือมันไม่ได้ประโยชน์ทางทหารที่คุ้มค่าเลย แต่กลับจะสร้างความเสียหายร้ายแรง ทั้งเศรษฐกิจ ภาพลักษณ์ประเทศ สถานะในเวทีโลก คือมันไม่น่าจะคุ้มกันเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีความไม่แม่นยำของตัวอาวุธเองด้วย
ใช่ค่ะ ประกอบกับความแม่นยำที่ต่ำอย่างที่ว่าไป การยิงออกไปก็อาจจะไม่โดนเป้าหมายทางทหารที่ต้องการด้วยซ้ำ กลายเป็นการสิ้นเปลืองกระสุนราคาแพงไปเปล่าๆ ตามที่เอกสารเขาประเมินไว้นะคะ
อ๋อครับ พอฟังเหตุผลตามข้อมูลแบบนี้แล้ว ก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมการวิเคราะห์ถึงให้น้ำหนักว่าโอกาสมันน้อยมาก ทีนี้ลองหันมามองฝั่งไทยบ้างครับ ข้อมูลพูดถึงศักยภาพการป้องกันของเรายังไงบ้างครับ เห็นมีคำว่าโล่เหล็กด้วย
ค่ะ เอกสารให้รายละเอียดส่วนนี้ไว้ชัดเจนพอสมควรเลยนะคะ เรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทย เริ่มตั้งแต่ระบบเรดาร์ตรวจจับ ที่เขาบอกว่าทันสมัยมาก สามารถตรวจจับการยิงได้แต่เนิ่นๆ จากระยะไกลเลย
ทำให้เรามีเวลาเตรียมตัว
ใช่ค่ะ มีเวลาเตรียมพร้อมรับมือ แล้วนอกจากการตรวจจับก็มีการตอบโต้
การตอบโต้เป็นยังไงครับ
ทางอากาศเนี่ยข้อมูลชี้ไปที่ฝูงบินขับไล่กริปเป้นของเราค่ะ ว่ามีความสามารถสูงทั้งตรวจจับเป้าหมายเอง แล้วก็ใช้อาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูงจัดการได้
แล้วถ้าเป็นการป้องกันจากภาคพื้นดินล่ะครับ มีอะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือเอกสารระบุว่าเรามีระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินหลายชั้นเลย เหมือนมีด่านสกัดหลาย ๆ ด่านนะคะ
หลายชั้นนี่ยังไงครับ
ก็มีตั้งแต่ระบบอาวุธปล่อยต่อสู้อากาศยานพิสัยกลางอย่าง Spider หรือระบบป้องกันระยะประชิดอย่าง อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ แล้วก็มีระบบที่เอ่อออกแบบมาเฉพาะทางเลย คือไว้ต่อต้านพวกจรวดปืนใหญ่กระสุนปืนครก ที่เรียกว่า ซี แรม นะคะ
ซี แรม
ค่ะ Counter Rocket Artillery Mortar คือยิงสกัดกระสุนที่เข้ามาได้โดยตรงเลย
โอ้โห เท่ากับว่าตามข้อมูลนี้ ระบบป้องกันเราในครอบคลุมตั้งแต่ตรวจจับตอบโต้ทางอากาศ แล้วก็สกัดจากพื้นดินหลายระดับเลยนะครับ มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่เอกสารพูดถึง อืม ถ้าอย่างนั้นโดยสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมานี้ ก็พอจะพูดได้ไหมครับว่า ถึงแม้จะมี PHL ศูนย์ สาม อยู่จริง แต่ว่าเอ่อด้วยข้อจำกัดของตัวอาวุธเอง กฎกติกาต่างๆ ผลประโยชน์ของประเทศเขา แล้วก็ที่สำคัญคือระบบป้องกันที่แข็งแกร่งของเราทำให้ความเสี่ยงที่หลายคนกังวลเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำมากตามการประเมินในเอกสารชุดนี้
ใช่ค่ะ ภาพรวมจากข้อมูลชี้ไปทางนั้นจริง ๆ คือมันทำให้เห็นว่าการมีอาวุธกับความสามารถในการเอามาใช้จริงให้ได้ผล และคุ้มค่าเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย โดยเฉพาะในบริบทปัจจุบันนะคะแล้วก็เน้นเลยว่าระบบป้องกันของไทยเรานี่ทันสมัยแล้วก็น่าเชื่อถือมาก
ครับ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วการรับรู้ภัยคุกคามจากการมีอาวุธ กับขีดความสามารถและเจตนาในการใช้จริง อะไรมันส่งผลต่อความรู้สึกมั่นคงของเรามากกว่ากัน หรือบางทีความมั่นคงอาจจะไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครมีอะไรเยอะกว่า แต่คือความพร้อมของระบบป้องกัน และความเข้าใจในสถานการณ์จริง ๆ มากกว่าอย่างที่ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนออกมานะครับ